เราก็จะทำการนะครับผมเปลี่ยนท่อแต่ก่อนผมใส่ท่อนี้นะครับทุกคนแล้วผมจะมาเปลี่ยนท่อแบบ ท่อเกม 53นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะเสียงอย่างไรนะครับทุกคนแต่ก่อนนะครับผมเราไปฟังเสียงแบบ แป๊บนะครับ ก็เสียงจะประมาณนี้นะครับทุกคน ก่อนจะเปลี่ยนนะครับทุกคนแบบ แล้วเราจะมาเชื่อม นะครับทุกคนแบบ แต่ก่อนนะครับผมเพราะว่า <laughs> ที่ท่อมันหักนะครับทุกคนแบบเดี๋ยวจะเห็นว่า นี่ครับทุกคน เสามันหักครับแล้วเราก็จะทำการแบบ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนแบบ ตัดไปตอน ทำเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบ เร็วๆให้ดูนะครับผมกระชับกระชับนะครับทุกคน หลังจากแบบ FC ได้ขอมานะครับผมพี่ครับเปลี่ยนท่อให้ใหม่นะครับผมก็จัดให้แล้วนะครับทุกคนแบบ ถ้าแบบนะครับทุกคนแบบอะไรผมทำได้ผมก็จะทำนะครับทุกคนแบบ FC ก็ขอมานะครับทุกคนว่าเปลี่ยนท่อให้ดูนะครับ ให้ดูครับพี่ท่านว่าเดี๋ยวก็จัดให้ครับผมโอเค ก็โอเค ก็โอเคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็จะมาฟังเสียงกันเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะ เสียงจะลั่นไหมนะครับทุกคน เดี๋ยว เสียงใจก่อน โอ้ เสียงอย่างเอาเลยครับทุกคนแบบ ใช่ ดูครับทุกคน เป็นยังไงครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปขับให้ดูนะครับทุกคนคลิปต่อไปนะครับทุกคนแบบประมาณนี้นะครับทุกคนแบบ เปลี่ยนท่อนะครับทุกคน ใส่ท่อกับแบบกระโปรงกระลานะครับเป็นท่อเกม53นะครับผม โคตรเอาทุกคน เฮ้ยแม่งเสียงดังมวนมาทุกคนแบบวันนี้ก็มาถ่ายคนนะครับเพราะน้องๆแบบน้องๆก็ไปโรงเรียนนะครับทุกคนแบบ เฮ้ย โอเค นะครับผม คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิ่งให้ดูนะครับว่าทุกคนจะวิ่งได้ไหมนะครับทุกคนแบบ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน See you again tomorrow. Bye สวัสดีครับ ก็เสียงจะประมาณนี้นะครับทุกคน โอ้โห เสียงอย่างเอาเลยครับทุกคน แบบ เดี๋ยวก็เลยนะ